สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีกรกฎ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตาประจำเดือนมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของคนลัคนาราศีกรกฎนะคะ เป็นคำทำนายในภาพรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ถ้าต้องการคำพยากรณ์ที่เฉพาะเจาะจงก็ต้องดูเป็นการส่วนตัวนะคะ ดวงชะตาของคนราศีกรกฎในเดือนมิถุนายนนี้ในด้านโชคลาภและผู้อุปถัมภ์จัดว่าโดดเด่นมาก ด้านการงานเดือนมิถุนายนก็เป็นเดือนที่มีโอกาสดีหลายอย่างให้ตักตวงนะคะ ช่วงครึ่งเดือนแรกมีโอกาสทำเงินจากสิ่งที่รักสิ่งที่ชอบ สิ่งที่สนใจ มีโชคลาภความสำเร็จที่ดีจากความรู้ความสามารถ จากความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ จากความมุ่งมั่นตั้งใจ ยึดมั่นในความคิดความต้องการของตัวเอง และจากการสนับสนุนของญาติผู้ใหญ่เจ้านายและคนใกล้ตัว ด้านการเงินก็ยังอยู่ในเกณฑ์ดี มีรายรับเข้ามาจากหลายช่องทาง ทั้งจากอาชีพหลักอาชีพเสริม การลงทุน ช่วงครึ่งเดือนแรกอาจจะมีความวิตกกังวลในเรื่องของการเงินอยู่บ้าง แต่พอเข้าช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้ว การเงินจะดีขึ้นมาก มีแต่จะได้ตามเป้าไม่มีน้อยกว่านะคะ ด้านลาภลอยก็ดูดีมาก มีโอกาสลุ้นโชคใหญ่ มีโอกาสได้งานได้เงินมาแบบฟลุกๆ มีโอกาสให้ทำกำไร ญาติพี่น้องคนใกล้ชิด แนะนำโชคลาภ แนะนำโอกาสดีๆเข้ามาให้ เพียงแต่ว่าช่วงครึ่งเดือนหลังก็จะมีความยาก มีอุปสรรคบ้างในเรื่องของการบริหารคน และก็ในเรื่องของปัญหาเก่า ปัญหาเรื้อรังที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข ปีนี้ดาวพฤหัสได้ตำแหน่งเกษตรอยู่ในภพสุภะก็ทำให้เป็นปีที่ดวงผู้อุปถัมภ์ของคนราศีกรกฎจัดว่าชั้นเลิศอยู่แล้วนะคะ เดือนนี้ดาวพฤหัสยังร่วมราศีกับดาวเกตและดาวอังคารเจ้าเรือนกัมมะและปุตตะก็ทำให้ดวงผู้อุปถัมภ์ในด้านการงานการลงทุนดีมากเกือบจะตลอดทั้งเดือนทำให้การงานมีความราบรื่นคล่องตัวมากขึ้น มีโอกาสดีวิ่งเข้ามาหาคุณมากขึ้น มีผู้ใหญ่ที่นับถือให้โอกาส คนรอบตัวก็ช่วยเหลือให้ความร่วมมือดี ญาติพี่น้องคนใกล้ชิดจะแนะนำโชคลาภ แนะนำโอกาสดีๆทางการเงินเข้ามาให้ ดาวเกตที่อยู่ในภพสุภะจนถึงวันที่ สิบสาม ก็จะทำให้ช่วง สิบสาม วันแรกของเดือน เป็นช่วงที่คุณอาจจะได้รับข่าวดีจากญาติมิตรที่ห่างหายกันไปนาน แนะนำการงาน แนะนำโชคลาภเข้ามาให้ มีโอกาสทำเงินจากงานเก่า โครงการเก่าจัดเป็นช่วงเหมาะที่จะเอางานเก่า โครงการเก่ากลับมาดัดแปลง ปรับปรุงให้มันดีขึ้น มีโอกาสได้กลับมาซื้อขายร่วมงานกับลูกค้าเก่า คู่ค้าเก่าอีกครั้ง ดาวอังคารที่ร่วมราศีอยู่ในภพสุภะ เป็นเจ้าเรือนกัมมะและปุตตะ ก็ทำให้คนราศีกรกฎ มีความกระตือรือร้น คอยมองหาช่องทางมองหาโอกาสให้กับตัวเอง เป็นช่วงที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ดี มีโอกาสได้งานที่ให้ผลตอบแทนที่ดี มีโอกาสสร้างเงินสร้างกำไรจากการประยุกต์เอาทรัพย์สินของมีค่าหรือสมบัติเก่าเก็บของที่มีอยู่ในมืออยู่แล้วมาปรับปรุงให้มีความร่วมสมัย ให้มันดูมีความน่าสนใจแล้วก็เข้าถึงได้ง่ายขึ้น แล้วเดือนนี้ก็ยังมีโอกาสทำกำไรจากทรัพย์สินทั้งที่จับต้องได้และจับต้องไม่ได้ อย่างความรู้ความสามารถที่เคยร่ำเรียนมาแต่เก็บเข้ากรุไปแล้ว และมีโอกาสดีจากความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น อาหารการกิน ของดีของใช้ประจำถิ่น ยาสมุนไพร ทองคำ เครื่องรางของขลัง สิ่งที่เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาสนาวัฒนธรรม ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ ความรู้ ผู้สูงอายุ คนที่ทำงานองค์กร คนที่ต้องติดต่อประสานงานกับผู้คนเยอะๆเนี่ย จัดว่าเป็นเดือนที่เข้าทางมาก เป็นช่วงที่เหมาะกับการเสนองานขายงาน นำเสนอผลงาน มีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจ มีโอกาสได้รับการตอบรับที่ดีจากผู้ใหญ่เจ้านายและคนรอบข้าง เจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการ คนค้าขาย คนทำอาชีพอิสระ ก็มีโอกาสได้งานหรือโครงการที่ให้ผลตอบแทนที่ดี จากการแนะนำหรือไอเดียของญาติพี่น้อง หรือผู้ใหญ่ที่นับถือ ช่วงครึ่งเดือนแรกก็เป็นช่วงเหมาะมากสำหรับการเสนองานขายงานติดต่อประสานงานพูดคุยเจรจาทำข้อตกลง จะมีความราบรื่นคล่องตัว มีโอกาสประสบความสำเร็จได้ง่าย เดือนนี้การเยี่ยมเยือนญาติมิตรคนรู้จัก ติดต่อหาลูกค้าทั้งเก่าใหม่จะช่วยสร้างโอกาสที่ดีทางการงานการเงินเข้ามาให้ ในช่วงครึ่งเดือนแรกพระอาทิตย์ที่จรอยู่ในภพลาภะก็ทำให้ช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ คนราศีกรกฎจะมีเครดิตที่ดี มีโชคลาภความสำเร็จ มีโอกาสเติบโตก้าวหน้าในสิ่งที่มุ่งหวัง หยิบจับทำอะไรก็มีโอกาสประสบความสำเร็จสูง มีผู้ใหญ่ใจดีให้โอกาส แล้วก็เป็นช่วงที่คุณมีความคาดหวังสูงในเรื่องของการเงิน ชื่อเสียง ความสำเร็จ คอยมองหาช่องทางมองหาความเป็นไปได้ใหม่ๆให้กับตัวเอง เป็นช่วงที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ดี ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ถ้ารู้จักใช้ connection ที่ดีถูกที่ถูกทาง รู้จักเข้าหาผู้ใหญ่เจ้านาย หรือคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจ หมั่นเยี่ยมเยือนญาติมิตรคนรู้จักบ้าง ก็จะทำให้มีโชคลาภ มีความสำเร็จที่ดีตามมา แต่ก็ขอให้ระวังในเรื่องของการเล่นใหญ่เกินความจำเป็น เดี๋ยวจะทำให้คุณต้องมานั่งกลุ้มใจในเรื่องการเงินโดยไม่จำเป็นเอาได้ ในช่วงอาทิตย์แรก ดาวพุธยังอยู่ในภพกัมมะร่วมกับดาวศุกร์ดาวคู่ธาตุ ก็ทำให้คนราศีกรกฎยังพอจะมีอารมณ์สุนทรีอยู่บ้าง ทำอะไรก็จะทำด้วยความนุ่มนวล ไม่ออกตัวแรงเท่าไหร่ แต่พอเข้าช่วงอาทิตย์ที่สอง หลังจากที่ดาวพุธย้ายเข้าไปอยู่ร่วมราศีกับพระอาทิตย์ในภพลาภะ เหลือแต่ดาวศุกร์ ราหู และดาวมฤตยูอยู่ในภพกัมมะ ก็ทำให้คนราศีกรกฎมีความมุ่งมั่นมากขึ้น มีความชัดเจนในความต้องการและผลประโยชน์ของตัวเองมากขึ้น มีความยึดมั่นในความคิดความเชื่อของตัวเองมากขึ้น ใส่ใจกับผลประโยชน์ของตัวเอง มีความคาดหวังสูงในเรื่องของการงานการเงิน ทำให้มีโอกาสได้ทำในสิ่งที่รัก สิ่งที่ชอบ สิ่งที่สนใจ เป็นช่วงที่ต่อให้ไม่มีโอกาส คุณก็จะสร้างโอกาสขึ้นมาให้กับตัวเองจนได้ แต่ดาวศุกร์ในราศีเมษได้ตำแหน่งประก็จะมาบั่นทอนโชคลาภออกไป ก็ขอให้ระวังในเรื่องของการตัดสินใจ ความยึดมั่นถือมั่นที่มากจนเกินไป และการตามใจตัวเองมากจนเกินไป อาจจะทำให้เกิดการได้ไม่คุ้มเสีย ลงทุนสูงกำไรน้อยตามมาได้ ในช่วงครึ่งเดือนแรกก็ขอให้ระมัดระวังรอบคอบในเรื่องของการเงินกันให้ดีด้วยนะคะ ช่วงอาทิตย์ที่สองนี้ก็ขอให้ระวังในเรื่องของคำพูดเอาไว้บ้าง ระวังจะเสียหายเพราะคำพูด รับปากเอาไว้แล้วทำไม่ได้ เดี๋ยวเครดิตที่บิ้วมาจะพานดิ่งเหวในช่วงครึ่งเดือนหลังเอาได้ ช่วงครึ่งเดือนแรกก็อาจจะมีความกังวลในเรื่องของการเงินบ้าง จะด้วยสภาพเศรษฐกิจด้วยรายจ่ายที่ค่อนข้างมาก ก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกอ่อนไหว ไม่มั่นใจในเรื่องของการเงิน แต่ก็อย่าวิตกกังวลมากจนเกินไป ก็ขอให้ดูแลจิตใจกันให้ดี ช่วงครึ่งเดือนหลังการเงินจะสะพัดมาก ดีขึ้นมากเลยล่ะค่ะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้พระอาทิตย์ย้ายเข้าไปหลบอยู่ในภพวินาศ ก็จะสร้างอุปสรรคทางความคิด อาจจะทำให้เกิดความไม่เข้าใจกันกับคนรอบข้างบ้าง อาจจะทำให้ทำงานยากอยู่บ้าง แต่ในด้านการเงินแล้วเรียกได้ว่าชนะเลิศ ช่วงครึ่งเดือนหลังดาวพุธที่ไปลอยอยู่ในภพลาภะก็จะทำให้คุณมีโชคจากคำพูดอยู่แล้ว ไปพูดคุยเจรจาอะไรกับใคร ก็ยังมีคนให้ความสนใจ มีคนรับฟัง หลังจากวันที่ สิบเก้า มิถุนายนไปแล้ว ดาวศุกร์ดาวคู่ธาตุย้ายมาอยู่ร่วมราศีกับดาวพุธอีกดวงหนึ่ง แล้วภพลาภะก็ยังเป็นบ้านเดิมของดาวศุกร์ อยู่ในบ้านเดิมของตัวเอง ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเกษตร สองแรงแข็งขันช่วยกันเรียกเงินเรียกทองเรียกโชคลาภเข้ามา ทำให้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบห้า มิถุนายน คนราศีกรกฎจะมีเสน่ห์ในคำพูดและมนุษยสัมพันธ์ การเงินมีความคล่องตัวมากขึ้น จัดเป็นช่วงรับทรัพย์ของเดือนเลยทีเดียว มีโอกาสลุ้นเงินก้อน มีโอกาสรับทรัพย์จากเพศตรงข้าม เรียกว่าดวงการเงินสังคมและผู้อุปถัมภ์ในช่วง สิบ วันสุดท้ายของเดือนพุ่งแรงมาก มีโชคลาภ มีโอกาสได้งานได้เงินมาแบบฟลุกๆจากญาติผู้ใหญ่คนใกล้ชิด แล้วเพศตรงข้ามก็ยังให้โชคอีกด้วย แต่ช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ก็มีโจทย์ยากอยู่ด้วยเหมือนกัน ในเรื่องของการงานการตัดสินใจ และในเรื่องของคน ก็ขอให้ระวังจะคาดการผิดพลาด อ่านเกมไม่ขาด ตัดสินใจพลาดแล้วเกิดปัญหาตามมาได้ ก็ขอให้ระวังในเรื่องของการเอาความคิดความต้องการ หรือผลประโยชน์ของตัวเองเป็นที่ตั้งมากจนเกินไป และในเรื่องของการบริหารคนก็ขอให้ใส่ใจดูแลลูกน้องลูกหลานบริวารกันให้มากสักหน่อย ระวังจะทำงานผิดพลาด ทำตัวเหลวไหลไม่ได้ดังใจ หรือแอบทำอะไรลับหลัง แล้วก็ขอให้ระวังปัญหาทางกฎหมายเอาไว้บ้าง ดาวเกตที่ย้ายเข้ามาอยู่ในภพมรณะตั้งแต่วันที่ สิบสาม มิถุนาก็อาจจะทำให้มีญาติสนิทมิตรสหายที่ห่างหายไปนาน ติดต่อกลับมา นำพาปัญหามาให้ หรือมาขอร้องในเรื่องที่ทำให้คุณลำบากใจ หรืออาจจะเป็นปัญหาจากงานเก่า โครงการเก่า ลูกค้า คู่ค้า เพื่อนร่วมงานเก่าที่ติดต่อกลับมา เอาปัญหาหรือเอาโจทย์ยากมาให้ ก็ขอให้ระวังกันให้ดีด้วย คนที่ทำงานแล้วมีระบบ after sale service มีบริการหลังการขายก็ขอให้เช็คดูให้ดี เดี๋ยวงบเดือนหน้าจะบานปลายเอาได้ เดือนนี้ดวงของคนราศีกรกฎก็ยังมีความสดใส มีความเข้มแข็งมั่นคงดี และมี backup ที่ดีมาก ขอแค่คุณทำงานด้วยความรอบคอบ มีสติ ไม่ไหลไปตามอารมณ์ ช่วงครึ่งเดือนหลังอาจจะมีปัญหามาให้แก้ แต่ดวงผู้อุปถัมภ์ชั้นเลิศขนาดนี้ ต่อให้แก้เองไม่ได้ ก็ยังหาตัวช่วยดีๆได้ตลอดค่ะ ในเรื่องของการเงินดวงการเงินของคนราศีกรกฎในเดือนมิถุนายนนี้ ช่วงครึ่งเดือนแรกก็ยังเป็นดวงเงินหมุนอยู่นะคะ แต่ช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยจัดเป็นช่วงรับทรัพย์เลยทีเดียว เดือนนี้ทั้งดวงการเงินและดวงลาภลอยจัดว่าโดดเด่นมากนะคะ ด้านรายรับก็ดูดียังมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆจากหลายช่องทาง ทั้งจากอาชีพหลักอาชีพเสริม การลงทุน มีโอกาสที่ดีในการสร้างเงินสร้างกำไร มีโอกาสฟลุกได้งานที่ให้ผลตอบแทนดี มีโอกาสลุ้นโชค มีโอกาสจับเสือมือเปล่า มีโอกาสจับเงินก้อน แต่ช่วงครึ่งเดือนแรกก็ยังต้องหมุนเงินอยู่นะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่รายจ่ายอาจจะเยอะอยู่บ้าง ไม่ว่าจะเป็นรายจ่ายจากการงานการลงทุน รายจ่ายในการแก้ปัญหาดูแลญาติมิตร ก็ทำให้คนราศีกรกฎยังมีความหวั่นไหวในเรื่องของการเงินอยู่บ้าง ช่วงครึ่งเดือนแรกก็ขอให้ระมัดระวังรอบคอบในเรื่องของการเงินกันให้ดีด้วย ช่วงครึ่งเดือนหลังการเงินดีขึ้นมาก มีรายได้ที่ดีเข้ามาเรื่อยๆ มีโอกาสฟลุกได้งานที่ให้ผลตอบแทนดี มีโอกาสจับเสือมือเปล่า มีโอกาสจับเงินก้อน แล้วช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยการเงินดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่มันสวนทางกับการงานที่วุ่นวายมากขึ้นเรื่อยๆทุกวัน ช่วงครึ่งเดือนแรกพระอาทิตย์เจ้าเรือนการเงินมาลอยอยู่ในภพลาภะ และดาวศุกร์เจ้าเรือนลาภะไปลอยอยู่ในภพกัมมะ ก็ทำให้รายได้จากอาชีพหลักสะพัดดีมากนะคะ แต่ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งประก็ทำให้การเงินในช่วงครึ่งเดือนแรก จะออกอาการเงินหมุนอยู่บ้าง เป็นเดือนที่ต้องอาศัยการหมุนเงินเข้ามาช่วยสร้างกำไร แต่ก็เป็นงานที่ให้ผลตอบแทนที่ดี การเงินก็มีความคล่องตัวดี มีโชคลาภความสำเร็จที่ดี มีโอกาสได้ทำในสิ่งที่รัก สิ่งที่ชอบ สิ่งที่สนใจ เป็นช่วงที่มีความมุ่งมั่น มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ดี แล้วก็เป็นช่วงที่มีผู้อุปถัมภ์ดี มีผู้ใหญ่ใจดีให้โอกาส มีกัลยาณมิตรที่คอยช่วยเหลือสนับสนุน คอยแนะนำช่องทาง ชี้แนะแนวทาง แนะนำโอกาสในการลงทุน หรือโอกาสในการทำกำไรมาให้ เป็นเดือนที่มีช็อตเด็ดๆ มีโอกาสฟลุกๆในการสร้างเงินสร้างกำไร เพียงแต่อาจจะต้องใช้เงินลงทุนมากกว่าที่คิดเอาไว้ หรือกำไรก็อาจจะไม่มากเท่ากับที่ต้องการในช่วงครึ่งเดือนแรก เดือนนี้ก็ขอให้ระวังในเรื่องของการตัดสินใจเอาไว้บ้างนะคะ ราหูและดาวมฤตยูลอยอยู่ในภพกัมมะร่วมกับดาวศุกร์เกือบจะตลอดทั้งเดือน ก็ทำให้คนราศีกรกฎมีแนวโน้มที่จะกล้าทุ่มกล้าเสี่ยง กล้าตัดสินใจในสิ่งที่ชอบ สิ่งที่เชื่อมั่น ก็ขอให้ระวังในเรื่องของความยึดมั่นถือมั่นที่มากจนเกินไป หรือตัดสินใจเร็วเกินไป แล้วก็ในเรื่องของการเล่นใหญ่เกินความจำเป็น เดือนนี้จะดีก็ดีเพราะตัวเองนะคะ จะเสียก็เสียเพราะตัวเองเหมือนกัน จะได้เงินหรือเสียเงิน ก็อยู่ที่การตัดสินใจชั่วลัดนิ้วมือเดียว ก็ขอให้รอบคอบในเรื่องของการเงินกันให้ดีในช่วงครึ่งเดือนแรกด้วย ชั่งน้ำหนักผลได้ผลเสียให้ดี เพื่อความคุ้มค่าของเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ลงทุนไปนะคะ ช่วงครึ่งเดือนแรกก็ยังเป็นช่วงที่เหมาะกับการนำงานเก่า โครงการเก่า ของเก่า สิ่งที่เห็นจนชินตามาทำใหม่ประยุกต์ใหม่นะคะ ใส่ไอเดียใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไป จะเป็นสมบัติเก่าเก็บของขลังของที่เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาสนาวัฒนธรรมหรือทองคำก็จัดว่าดีมาก เหมาะกับการงัดเอาความรู้ความสามารถที่เก็บเข้ากรุไปแล้วออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์ อยากจะคิดงาน อยากจะขายงานขายไอเดียอะไร ช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยค่ะ เหมาะที่สุดแล้ว ช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ดวงการเงินดีขึ้นมากนะคะ มีโอกาสรับทรัพย์จากเพศตรงข้าม เพศตรงข้ามแนะนำโชคลาภ แนะนำโอกาสทางการเงินการลงทุนมาให้ ช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยดวงการลงทุนแล้วก็ดวงลาภลอยดูดีมาก สวนทางกับดวงการเงินที่ดิ่งลงเรื่อยๆ ช่วงครึ่งเดือนหลังพระอาทิตย์ย้ายเข้าไปหลบอยู่ในภพวินาศและดาวเกตย้ายเข้าไปอยู่ในภพมรณะก็ทำให้ดวงการงานของคนราศีกรกฎเริ่มมีความยากมากขึ้น ช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ก็ขอให้ระวังอาจจะตัดสินใจผิดพลาด คาดการผิดพลาด อ่านเกมไม่ขาด ระวังในเรื่องของการตามใจตัวเอง ยึดมั่นในความคิดความต้องการของตัวเองมากจนเกินไป แล้วก็ขอให้ระวังลูกน้องลูกหลานบริวารอาจจะนำพาปัญหามาให้ ระวังปัญหาในเรื่องของกฎหมายคดีความ ปัญหาเก่า ปัญหาเรื้อรัง หรือปัญหาจากญาติสนิทมิตรสหายที่ห่างหายไปนาน หรือไม่ก็อาจจะเป็นปัญหาจากลูกค้าเก่า คู่ค้าเก่า หรือจากเพื่อนร่วมงานเก่าก็ได้เหมือนกัน ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ถึงแม้ว่ารายรับจะดี โชคลาภก็ดีมาก แต่ก็ขอให้รอบคอบในเรื่องของการเงินกันไว้ก่อน เพราะมีโอกาสเหมือนกันว่าเงินก้อนที่คาดว่าจะเข้ามา อาจจะมาช้ากว่ากำหนดสักเล็กน้อย ก็ขอให้วางแผนกันให้ดีด้วยนะคะ เดือนนี้ช่วงครึ่งเดือนแรกตลาดออนไลน์ดีมากนะคะ แต่ว่าช่วงครึ่งเดือนหลังตลาดออฟไลน์จะดีกว่า ช่วงครึ่งเดือนแรกก็ขอให้ใช้การตลาดแบบผสมผสาน หมั่นแวะเวียน เยี่ยมเยือนเสนองานขายงาน สานสัมพันธ์ และใช้โซเชียลมีเดียในการโฆษณาหาลูกค้าเพิ่ม ทำการตลาดเพิ่มช่องทางการขาย ส่วนในช่วงครึ่งเดือนหลังก็ขอให้เน้นไปที่ตลาดออฟไลน์ให้เต็มที่ เดือนนี้จะเป็นตลาดใหญ่หรือตลาดเฉพาะทางก็ดูดีหมดนะคะ จะเป็นตลาดที่เกี่ยวข้องกับความรู้สุขภาพ อาหารการกิน ตลาดสวก็ดูดี ช่วงครึ่งเดือนแรกก็ขอให้เน้นไปที่การสร้างแบรนด์ เน้นจุดเด่นจุดขาย เน้นเอกลักษณ์ สร้างความโดดเด่น สร้างแบรนด์ให้แข็งแกร่ง ให้คนจดจำได้ ก็จะช่วยเพิ่มเครดิต เพิ่มชื่อเสียง ส่วนในช่วงครึ่งเดือนหลังก็ขอให้เน้นไปที่การขาย จะช่วยดึงดูดเงินเข้ากระเป๋าคุณได้มากขึ้น และจะช่วยสร้างความเติบโตก้าวหน้าให้กับกิจการงานของคุณได้เป็นอย่างดีอีกด้วย เดือนนี้เศรษฐกิจโลกยังไม่นิ่ง ตลาดเปลี่ยนไวในเรื่องของการเงินการลงทุนก็ขอให้ใช้ความระมัดระวังรอบคอบให้มากนะคะ อย่าเพิ่งเล่นใหญ่ อย่าเพิ่งทำอะไรเกินตัว ก็ขอให้ตั้งเป้าหมายระยะยาว แต่วางแผนระยะสั้นเป็นช่วงๆเอาไว้ก่อน จะช่วยให้ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ได้รวดเร็วกว่า เดือนนี้ก็ยังเป็นอีกเดือนนะคะ ที่ขอให้เน้นรับเงินสด เน้นงานที่ทำเร็วจบเร็ว เก็บเงินได้ไว จะมากจะน้อย กำเงินสดไว้ก่อน ยังไงก็อุ่นใจกว่าค่ะ เดือนนี้เศรษฐกิจโลกก็ยังมีความผันผวนอยู่นะคะ ก็ขอให้รอบคอบในเรื่องของการเงินการลงทุนเอาไว้ก่อน บริหารความเสี่ยงให้ดี ได้มากได้น้อยไม่เป็นไร เน้นชัวร์ไว้ก่อน มั่นใจกว่าค่ะ ในด้านของโชคลาภ เดือนกรกฎาคมนี้โชคลาภของคนราศีกรกฎโดดเด่นมากนะคะ มีโชคทั้งในด้านการงานการเงินผู้อุปถัมภ์ดวงลาภลอยก็ยังดูดีมากอีกด้วย ดาวศุกร์ที่อยู่ร่วมราศีกับดาวราหูและมฤตยูในภพกัมมะมากกว่าครึ่งเดือน ก็ทำให้มีแนวโน้มที่อยากจะเสี่ยงโชคลุ้นโชคมากขึ้น แต่ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งประในราศีเมษ โชคลาภก็อาจจะถูกบั่นทอนไปบ้างเล็กน้อย นักเสี่ยงโชค เดือนนี้มีโชคทั้งต้นเดือนและกลางเดือนนะคะ แต่จะมีดวงทุกขลาภอยู่เล็กๆ ได้มาแล้วก็อาจจะต้องมีการแจกจ่ายออกไปบ้าง แต่ก็ยังมีเหลือให้ได้ชื่นใจอีกเยอะเลยล่ะค่ะ เดือนนี้ก็ขอให้เสี่ยงโชคอย่างมีสติ โชคใหญ่รออยู่เดือนหน้า เดือนนี้ก็เล่นเพื่อความสนุกสนาน เล่นเอามันไปก่อนนะคะ ในเรื่องของสุขภาพ ตลอดทั้งเดือนนี้ก็ขอให้ใส่ใจดูแลสุขภาพกันด้วย ระวังโรคจำพวกไข้หวัดภูมิแพ้ โรคที่มากับลม ตลอดทั้งเดือนนี้ก็ขอให้ระวังอุบัติเหตุจากไฟ ไฟฟ้า ความร้อน ไฟช็อต ไฟดูด โรคจากความร้อน ความเครียด ปวดหัว ปวดตา เจ็บคอร้อนใน โรคเรื้อรัง โรคเก่าที่เคยเป็น ช่วงครึ่งเดือนแรก และวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า และ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ก็ขอให้ระวังอุบัติเหตุจากน้ำ โรคจากน้ำ โรคจากความวิตกกังวล ในวันที่ สามถึงห้า และ สิบสามถึงสิบห้า ก็ขอให้ระวังอุบัติเหตุจากยานพาหนะของมีคม อุบัติเหตุจากอาหารการกิน ระวังจะบาดเจ็บกล้ามเนื้อกระดูกหรือฟันเอาได้ วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ ก็ขอให้หลีกเลี่ยงอบายมุขของมึนเมาและสถานที่อโคจร ระวังอุบัติเหตุจากอบายมุขของมึนเมา อุบัติเหตุจากสัตว์หรือโรคภัยจากสัตว์ วันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ ก็ขอให้ระวังเรื่องเมาแล้วขับกันไว้ด้วย เดือนนี้ช่วงครึ่งเดือนแรกมีความกังวลเรื่องเงิน ช่วงครึ่งเดือนหลังการงานก็มีความยาก ก็ระวังจะกดดันตัวเองมากเกินไป แล้วจะเสียกำลังใจเอาได้ ก็ขอให้ใส่ใจดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจกันให้ดีด้วย ในเรื่องของความรัก คนราศีกรกฎเดือนนี้ดวงความรักสดใสดีมากทีเดียวนะคะ คนไม่โสดบรรยากาศความรักก็หวานชื่นดีมาก ช่วยกันทำงานช่วยกันหาเงินหาทองเข้าบ้าน แต่ก็ยังไม่ลืมเติมความหวานให้กัน ถึงจะออกแนวรักกันบ้างงอนกันบ้าง แต่ก็จะเป็นสีสันของชีวิตคู่ เดือนนี้ถ้ามีอะไรไม่เข้าใจกันก็คุยกันดีๆนะคะ เคลียร์กันให้ดี อย่าคิดไปเอง อย่าเก็บไว้ในใจคนเดียว แล้วก็อย่ามโนไปวุ่นวาย แล้วบรรยากาศในบ้านก็จะดีเองค่ะ คนโสด ดวงความรักเดือนนี้ก็ดูดีนะคะ แต่มันยังดีไม่สุดเท่าไหร่ เดือนนี้ก็จะมีความคาดหวังสูงในเรื่องของความรัก การงาน การเงิน เดือนนี้ดาวศุกร์ ราหู แล้วก็ดาวมฤตยูอยู่ในภพกัมมะ ก็ขอให้ระวังในเรื่องของการตามใจตัวเอง หรือความหลงไหลได้ปลื้มอย่างไม่ลืมหูลืมตา ช่วงสิบวันสุดท้ายของเดือนเสน่ห์แรงมาก จัดเป็นช่วงสวยเลือกได้เลยล่ะค่ะ แต่ก็ระวังอย่าตามใจตัวเองในเรื่องที่ไม่ถูกต้อง ไม่ถูกทำนองคลองธรรม ถ้ามีคนเข้ามาก็ขอให้เช็คดูเบื้องลึกเบื้องหลังกันให้ดีก่อนว่าโสดชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดือนนี้ขอให้ระวังคนที่จะมาหลอกใช้ความใจดีใจอ่อนของคุณด้วย เพราะอาจจะมีพวกเจ้าชู้หวังคบซ้อนแฝงตัวเข้ามาได้ เดือนมิถุนายนนี้ก็ขอให้มีความสุขสมหวังดังใจในทุกสิ่ง คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง สุขภาพกายใจแข็งแรง ปลอดโรคปลอดภัย ร่ำรวยเงินทองกันทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ และจะได้ไม่พลาดคลิปดูดวงในเดือนต่อๆไป ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่มีให้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ